รองศาสตราจารย์ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยเก้า มีชื่อเล่นว่าทิพย์ เป็นนักการเมือง นักธุรกิจ อาจารย์ และวิศวกรชาวไทย และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก่อนที่คุณชัชชาติจะมาเป็นผู้ว่านั้น เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในการดำรงตำแหน่งนี้เขาเป็นที่รู้จักจากการเสนอสร้างทางรถไฟความเร็วสูงภายใต้รอบวงเงินกู้ สองจุดสอง ล้านล้านบาท แต่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตีตกไป และยังมีภาพลักษณ์เป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีจากภาพหิ้วถุงอาหารในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และทำให้เขาได้รับชื่อเสียงมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบนสื่อสังคมที่มีการนำภาพไปทำเป็นอินเทอร์เน็ตมีมในรูปแบบต่างๆ ต่อมาเขาได้ลาออกจากพรรคเพื่อไทยเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครปี หกห้า และก็ได้ชนะการเลือกตั้งและมีคะแนนเสียงที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยในเวลานั้นต้องบอกเลยว่าเขียวทุกเขตจริงๆ